ได้ยินเสียงเครื่องหนึ่งจุดห้า
สวัสดีครับ
ดีพาวเวอร์
คลิปนี้เรามาดู TOYOTA MightyX นะครับ รถกระบะตอนเดียว เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ปี สองห้าสามเจ็ด ขับเข้าไร่เข้าสวนครับ ขับทางไกลได้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน น้ำไม่ดัน ไม่มีไอน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆ คานหน้าเดิมครับ รถไม่เคยชนหนักมาก่อน ช่วงล่างดีครับ คัสซีสวยทั้งสองเส้นนะครับ ภายในสวยสะอาดครับ แอร์เย็นเครื่องเสียงมีพร้อมฟังนะครับ ระบบไฟติดครบครับ แผงประตูแผงคอนโซลสวยๆ กระจกแบบมือหมุน ล้อนกระบะสวยไม่ผุนะครับ ภาษีเดือนกันยาปี หกห้า ครับ ยางดีสภาพ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังใช้งานกันได้อีกยาวๆครับ เอกสารชุดโอนครบครับ ราคาเปิดขายคันนี้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายตามสภาพครับ เข้าไร่เข้าสวนได้สบายครับ ไม่ต้องเก็บงาน ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ